สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการที่คนบางคนอาจจะไม่ชอบคุณแม้คุณจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตามครับบางครั้งเราอาจจะสงสัยว่าทำไมคนบางคนถึงเกลียดเราหรือไม่ชอบเราทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรที่จะทำให้เขาไม่พอใจเลย วันนี้เราจะมาคุยกันว่าเหตุผลเหล่านี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดและบางครั้งการที่คนเกลียด เราอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราสักเท่าไหร่มาฟังกันครับ มีเรื่องเล่าหนึ่งที่เกี่ยวกับการที่คนหนึ่ง ถูกคนอื่นเกลียด โดยที่ไม่เข้าใจเหตุผลเลยเริ่มต้นที่ชายคนหนึ่งชื่อบี ซึ่งเคยมีชีวิตที่สงบสุขในหมู่เพื่อนและครอบครัวแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางคนในชีวิตที่ไม่ชอบเขาแม้จะไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนทุกครั้งที่เขาเดินเข้าไปในห้องรวมกลุ่ม หรือพบกับคนเหล่านั้นจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไปราวกับว่ามีบางอย่างที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น เขาพยายามสังเกตและคิดทบทวนถึงสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ถูกมองในแง่ลบแต่มันก็ยากที่จะหาคำตอบได้ เพราะในมุมมองของเขาเองเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่พยายามทำดีและช่วยเหลือผู้อื่น ตามที่เห็นสมควรบีพยายามมองถามตัวเองว่าเขาทำอะไรผิดหรือไม่ แต่กลับพบคำตอบที่ชวนให้เคลือบแคลงใจหลายครั้งว่าบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องทำผิดอะไรเลยแต่แค่เป็นตัวของตัวเองก็อาจทำให้คนบางคนไม่ชอบ วันหนึ่งบีได้พบกับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนใกล้ชิดและเชื่อใจ ซึ่งตัดสินใจที่จะพูดความจริงกับเขาบี เธอเคยสังเกตไหมว่าบางทีที่คนอื่นไม่ชอบเธอเพราะเธอมักจะรู้สึกดีเกินไปกับตัวเองบางคนอาจรู้สึกอึดอัดกับความมั่นใจหรือความสำเร็จที่เธอมี มันอาจทำให้พวกเขารู้สึกด้อยกว่าหรือไม่เหมาะสมเมื่ออยู่ใกล้ๆ บีเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกที่ถูกเกลียด หรือไม่พอใจอาจไม่ใช่เรื่องของตัวเขาเพียงอย่างเดียวบางครั้งมันอาจเป็นเพราะความไม่มั่นคงในใจของคนอื่น ที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่พอใจ หรือเกิดความรู้สึกอิจฉาการที่เขาไม่รู้สึกผิดหรือไม่ต้องการเอาชนะใครกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนบางคนรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นภัยคุกคามต่อความเชื่อมั่นของตัวเอง และในที่สุดบีก็เรียนรู้ว่าการที่คนบางคนไม่ชอบเราบางครั้งอาจไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำแต่เป็นเพราะสิ่งที่พวกเขาคิด หรือรู้สึกในใจตัวเองคำตอบคือไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนตัวเองไปเพื่อให้พอใจคนอื่น แต่คือการเข้าใจและยอมรับความจริงที่ว่าทุกคนต่างก็มีโลกของตัวเองและเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้เสมอไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความเป็นตัวของตัวเองและไม่ยอมแพ้ต่อการถูกตัดสินจากผู้อื่นครับ ข้อคิดจากเรื่องราวนี้คือการที่คนบางคนไม่ชอบหรือเกลียดเราอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราทำจริงๆ แต่เป็นเพราะมุมมองและความรู้สึกภายในของพวกเขาเองมากกว่าหลายครั้งที่เราพยายามทำดีพยายามช่วยเหลือหรือพยายามทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่กลับพบว่ามีบางคนที่ไม่ชอบเราหรือมองเราในแง่ลบเหตุการณ์เหล่านี้อาจทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือสงสัยในตัวเองว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า จริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือการที่คนบางคนไม่ชอบเรานั้น อาจจะไม่ได้มาจากการกระทำของเราเลยบางครั้งมันอาจเกิดจากความไม่มั่นคงในใจของพวกเขาหรือแม้แต่ความอิจฉาที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของคนเหล่านั้น ที่อาจรู้สึกว่า เรามีบางอย่างที่พวกเขาขาด หรือเราอยู่ในสถานะที่เหนือกว่าพวกเขาในบางเรื่ององค์เช่นความสำเร็จในชีวิตความสามารถหรือแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองการที่เราไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกด้อยกว่าหรือไม่ต้องการการยอมรับจากใครบางครั้ง ก็ทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่พอใจได้เหมือนกัน อีกข้อคิดหนึ่งคือการที่เราถูกเกลียด หรือถูกมองในแง่ลบไม่ได้หมายความว่า เราทำอะไรผิดเสมอไปแต่บางทีเป็นแค่การสะท้อนความรู้สึกของคนอื่น ที่อาจไม่พร้อมที่จะรับความจริงบางอย่างหรืออาจไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกภายในตัวเองได้เช่นความรู้สึกไม่ดีเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ หรือความไม่มั่นคงที่เกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในมุมมองของเราเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาความเป็นตัวของตัวเองการยอมรับตัวเองในสิ่งที่เราเป็นไม่จำเป็นต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวตัวเอง เพื่อให้คนอื่นพอใจ เพราะเราจะไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้อยู่แล้วว่าบางคนอาจจะชอบเราบางคนอาจจะไม่ชอบเราและบางคนก็อาจจะไม่สนใจเราด้วยซ้ำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้งและไม่ให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง ในท้ายที่สุดการเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างของคนอื่น และเข้าใจว่าทุกคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันจะช่วยให้เรามีความสงบภายในใจ และไม่ต้องให้คำวิจารณ์หรือการเกลียดชังจากคนอื่นมาผลักดันให้เราหมดความมั่นใจหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามหมอที่ไม่ใช่ตัวตนของเราเองครับ การรับมือกับคนที่เกลียดเรานั้นเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็สามารถทำได้หากเรามีการเตรียมตัวและมุมมองที่ดีเกี่ยวกับตัวเอง และสถานการณ์เหล่านั้นครับนี่คือวิธีที่สามารถช่วยให้เรารับมือกับคนที่เกลียดเราได้ 1. ยอมรับความแตกต่าง เราต้องเข้าใจว่าคนทุกคนมีความคิดและมุมมองที่แตกต่างกันบางครั้งการที่คนอื่นไม่ชอบเราอาจไม่เกี่ยวกับเราเลยแต่อาจเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาเช่นความไม่มั่นคงในตัวเองหรือประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่ดีเมื่ออยู่ใกล้เราสิ่งสำคัญคือต้องยอมรับว่าความรู้สึกของคนอื่นนั้นเป็นสิทธิ์ของพวกเขาและเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเรา 2. รักษาความสงบและไม่ตอบโต้ เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่เกลียดเราอาจเกิดความรู้สึกเจ็บปวด หรือโกรธได้แต่การตอบโต้ด้วยอารมณ์อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงการรักษาความสงบ และไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธหรือตอบกลับในเชิงลบจะช่วยให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าความสงบ และสติจะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเครื่องมือในการทำร้ายตัวเองหรือคนอื่น 3. อย่าเอาความคิดเห็นของคนอื่นมาทำลายตัวเอง คนที่เกลียดเราอาจมีเหตุผลส่วนตัวที่เรามองไม่เห็น ซึ่งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับเราทั้งหมด หากเราปล่อยให้ความคิดเห็นของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเราอาจทำให้เรารู้สึกท้อแท้และเสียกำลังใจเราควรเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาควบคุมเรา 4. มองในแง่บวกและเรียนรู้จากประสบการณ์ การถูกเกลียดอาจเป็นโอกาสให้เราเรียนรู้จากการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบางทีการรับรู้ถึงสิ่งที่ทำให้คนอื่น รู้สึกไม่พอใจเราอาจช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาเป็นคนที่ดีขึ้น การพิจารณาเหตุผลที่คนเกลียดเราอย่างมีสติช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและปรับปรุงตัวเองในทางที่ดีขึ้น 5. หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คนที่ทำร้ายจิตใจเรา หากมีคนที่เกลียดเราและการมีปฏิสัมพันธ์กับเขาทำให้เราเจ็บปวด หรือรู้สึกไม่ดีเราควรเลือกที่จะรักษาระยะห่างเพื่อปกป้องจิตใจของตัวเองความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังอาจไม่ช่วยให้เรามีความสุขได้ ดังนั้นการเลือกที่จะหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์เหล่านั้น จะทำให้เรามีพื้นที่ในการเติบโตและรักษาความสงบในใจ 6. เน้นการมองโลกในแง่ดีและสร้างสัมพันธ์กับคนที่เข้าใจเรา การมีคนที่เข้าใจและสนับสนุนเราเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะจะช่วยเสริมกำลังใจ และทำให้เรารู้สึกมั่นใจการมองหาเพื่อนหรือคนที่มีทัศนคติบวก และพร้อมจะสนับสนุนเราจะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้ไปได้ 7. พัฒนาความมั่นใจในตัวเอง การสร้างความมั่นใจในตัวเองจะทำให้เรามีความแข็งแกร่งภายในจิตใจเมื่อเรามั่นใจในตัวเองเราจะไม่รู้สึกหวั่นไหวกับคำวิจารณ์หรือความเกลียดชังจากคนอื่นการรู้จักรักและยอมรับตัวเองจะช่วยให้เรารับมือกับความรู้สึกที่ถูกเกลียดได้ดียิ่งขึ้น การรับมือกับคนที่เกลียดเราไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การเข้าใจตัวเอง และสถานการณ์การรักษาความสงบ และการไม่ให้คนอื่นมาควบคุมอารมณ์หรือความคิดของเราเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแกร่ง และมีความสุขครับ